คือประเทศไทยนะครับเมื่อ 4 ปี 5 ปีที่แล้วนะครับเราทิ้งขยะมากที่สุด ในทะเลนะครับเป็นอันดับ 6 ของโลก ขยะจากทะเลมันก็มาจากแม่น้ำสายต่างๆที่ไหลลงอ่าวไทยนั่นหมายถึงว่าคนไทยเราเนี่ยนะครับ มีปัญหาเรื่องการทิ้งขยะลงแม่น้ำ 80% ของขยะในอ่าวไทยก็มาจากแม่น้ำ5สาย แม่น้ำซึ่งปล่อยขยะลงอ่าวไทยมากสุดก็คือเจ้าพระยานี่แหละ 80% นะครับเพราะเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่สุด ขยะเนี่ยในแม่น้ำแล้วก็ทะเลมันเป็นขยะที่ตกลงไปทะเลและแม่น้ำโดยบังเอิญเนี่ยไม่ตั้งใจเนี่ยประมาณแค่ 10% มีบ้างที่มันปลิวตกไปรองเท้าตกไปข้างนึงอะไรแบบนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่คือ 90% มันเกิดจากเจตนา ทิ้งลงไปนะครับ ปัญหาของเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่ปัญหาของเราแล้วมันก่อให้เกิดปัญหากับชาวโลกและก็มหาสมุทรของโลกนะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นครับของการที่เราคิดว่าเราต้องมาเก็บขยะ การพายเรือเก็บขยะเนี่ยมันเก็บอย่างไรก็ไม่หมดเพราะว่าถ้าหากยังมีคนทิ้งขยะอยู่เนี่ย เก็บเท่าไหร่มันก็ไม่มีทางหมดหรอกครับ เป้าหมายที่แท้จริงของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวขยะแต่คือการเก็บขยะเพื่อชวนคนให้เลิกทิ้งขยะ คือเก็บให้เขาดูเลย แล้วปรากฏว่ามันได้ผลกับคนส่วนใหญ่ นะครับเมื่อเขาเห็นว่าคนมาเก็บเนี่ยไม่ใช่เจ้าที่กทมหรือเทศบาลนะครับซึ่งเขามักจะคิดว่าเป็นหน้าที่ต้องเก็บอยู่แล้วเนี่ยเขาเห็นว่าประชาชนด้วยกันเนี่ยมาเก็บเนี่ยเขาก็เกิดความรู้สึกว่าเขาต้องเปลี่ยนพฤติกรรมถ้าพูดกันให้เข้าใจเห็นภาพง่ายๆเหมือนเก็บขยะในใจคน นะครับคือให้คนเลิกทิ้งขยะ ที่เราเลือกเรือคายักเพราะว่าเรือมันสามารถจะเข้าได้ทุกจุดเช่นใต้สะพาน ตามซอกตามเสาต่างๆตามโป๊ะซึ่งเรือใหญ่เนี่ยมันเข้าไม่ได้เรือท้องแบนเข้าไม่ถึง อันที่สองนะครับมันมีความคล่องตัว นะครับแล้วไม่มีน้ำมันไม่มีมลภาวะ ไม่มีเสียงรบกวนใคร แล้วมันก็ทำให้เป็นเรื่องของความสนุกนะครับเพราะทุกคนก็ได้พายเรือด้วยถ้าหากว่าอยู่บนเรือเครื่องเนี่ยเราจะไม่ได้มีส่วนในการที่จะบังคับเรืออันนี้ก็เป็นเหตุที่ทำให้เราใช้การพายเรือ เอามาผนวกกับการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วได้ผล
อาจารย์คะวันนี้โบได้รองเท้า10 คู่แล้วค่ะ
จริงป่ะรองเท้าเยอะมาก
คือขยะที่มันลอยน้ำก็เจอมากสุดอยู่แล้วคือพลาสติกนี่แหละ มันน่าตกใจตรงที่ว่ามันไม่ได้เป็นชิ้นๆนะครับเราเจอเยอะมากที่มันมาเป็นถุงเป็นถุงขยะเห็นได้ชัดว่าโยนลงมาจากบ้านหรือจากเรือ พูดแบบนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าไม่ใช่คนไทยส่วนมากหรือท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่เนี่ยผมเชื่อไม่ได้ทิ้งขยะลงแม่น้ำคนไทยเป็นส่วนน้อยนะครับผมคิดว่าผมให้ 20% อย่างมากนะครับที่ทิ้งขยะหรือยังทิ้งขยะลงแม่น้ำอยู่ แต่คนเหล่านี้เขาทิ้งประจำทิ้งทุกวันทิ้งต่อเนื่องปัญหาเลยมาก ไอการแก้ไขปัญหาด้วยการมารณรงค์นะครับอย่าทิ้งขยะลงแม่น้ำพูดกว้างๆเป็นการทั่วไป มันไม่ได้ผลฮะ เพราะคนที่ฟังคนที่ดูคือคนที่ไม่ทิ้งอยู่แล้ว แต่คนที่เขาทิ้งเขาได้ยินก็ไม่ได้เข้าไปในหูเขา เราจึงต้องแก้ปัญหา นะครับในแบบที่เรียกว่าไม่ใช่แค่ทำการรณรงค์กว้างๆนะครับมันต้องเจาะลงไปเลยนะครับตัวคนที่ทิ้งให้ถึงตัวเขา วิธีการแบบนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ถึงตัวคน ทุกคน เพราะตอนที่เราไปพายเรือเนี่ยตัวคนทิ้งอาจจะไม่ได้อยู่ตรงริมน้ำพอดีก็จะไม่เห็นอีก ใช่ไหมครับมันได้ผลในการกระตุ้นการมีส่วนร่วมของประชาสังคมในพื้นที่กระตุ้นหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ภาคเอกชนในพื้นที่แต่บางทีมันยังไม่ถึงตัวคนทิ้ง ถ้าเขาไม่อยู่ณที่นั้นตรงนั้น